ส้มตำปกติ
ส้มตำโคราชนี่กำ
แทนพอป่ะเนี่ย
อะไร
เนี่ย
นะคะค่ะมาวินสไตล์ไทยแลนด์นะคะ แต่ว่าย่างโดย
ฝรั่ง
ฝรั่งนะ
อ๋อเรื่องราวอ๋อโอ้ดูสิน่ากิน
ไหนดูหน้า โคราชนะคะ เป็นโปรนะคะ โปรสับ
นี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับเฟียสนะคะใน A Day with me with Fiat วันนี้เฟียสจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวงานวันเกิดที่จัดขึ้นในลอนดอนค่ะ แล้วงานวันเกิดนี้นะคะจะจัดเป็นแบบบาร์บีคิวสไตล์คนไทยเลยค่ะ พร้อมทั้ง special ก็คือ ส้มตำโคราชราดราดค่ะ แล้วก็ยังมีเส้นผัดหมี่โคราชด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเฟซจะได้ไปดูวิธีการทำเส้นหมี่โคราชค่ะ แล้วก็ยังจะได้ไปดูวิธีการทำที่เป็นสูตรลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยต้องตามมาดูจนจบเลยนะคะว่าวันนี้เฟซจะพาไปชิมไปทาน แล้วก็ไปดูบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยววันนี้ตามเฟซมาเลยนะคะนะโอ้วันนี้จะมางานปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆ อันนี้คือ อุ้ยนี่คือการสับมะละกอนะคะที่ original การสับมะละกอจากโคราชนะคะ เป็น
และนี่ก็คือป้าทันนี่ค่ะ มือตำอันดับหนึ่งจากโคราชเลยนะคะ
การ สับแบบจริงจัง โปรนะคะ โปรสับแบบนี้มันจะอร่อย
ใครอ่ะ
เออ เพราะว่าที่ขูดเนี่ย มันทำให้เส้นมันใหญ่ใช่ไหม
มันมันมันบอกไม่ถูกนะ มันก็เป็น
เอาถ้วยมาหน่อยใส่พริกหน่อย
เออ ใส่อะไร
ก็คือแบบนี้เนาะแบบนี้
เออ มีดมีดฝานให่ญ่ไปหน่อย
นี มีดมีดป้าใหญ่มากจ้ะ
รีบ เออที่จริง
มีบาร์บีแบบว่า
ของ นะต้องกินก่อนสิ
ย่างไก่ จะมีไก่ย่าง
ไปไหนละ ถังขยะ
Greg say hello
Hello. How are you, Fiat?
I'm good thanks
Good. Right, good photo.
Yeah Ooh look at that
Doesn't seem to have um, lit up very well.
ไก่ทอดเหรอ
อร่อยไหมอร่อยไหม
คุณนายกินไก่ทอด
กลัวกลัวกลัวคนแย่งรีบรีบจิบก่อนเลยอ่ะ
เหนียวนะ
ตูดเหรอ
ตูดไก่
อ๋อเรามีอีกเอามีอีกคนนะคะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ยังบอกหลานเลยบอกไอ้สองคนว่าอยากกินอันนี้นะ
มีอีกคนนะคะ โปรนะคะ โปร
อันนี้คือแม่ค้าส้มตำอุ้ยผี
แม็กโอ๊ย ตายแล้ว
โปรนะครับโปร
อันนี้คือแม่ค้าส้มตำ
คนได้เป็นยังไงวันนี้เดินทางมาไกลไหมคะ นี่อยู่ไหนเนี่ย พักอยู่ไหน
เอออยู่อยู่นอกเมืองอะค่ะ
อยู่บ้านนอกค่ะ
อยู่ อยู่บ้านนอก
บ้านนอกค่ะ นอกคือไม่ใช่นอกเมืองธรรมดาบ้านนอกค่ะ
อยู่ อยู่อยู่บ้านนอกอย่างว่า
ไป
ออกบ้านตั้งแต่เก้าโมงนะ
เดี๋ยว
ออกบ้านแต่เก้าโมงเลยเหรอคะ
จะไป
แล้วกลับบ้านไหมวันเนี้ย
กลับสิ ไม่กลับ
ไปดูการ
Yeah, it's a bit slow though.
ตำส้มตำ
It's old coal. You have got. I've got a
เอาเครื่องก่อน
แบบ
new one. If you're desperate, if you come, I've got a new one.
เราจะไปดูกันตำส้มตำ
การไปดูการตำส้มตำนะคะจากมือโปรแห่งโคราช ราชราช
โอ้ยวันนี้จะเป็นส้มตำโคราชนะมันจะต่างจาก
วันนี้เออ วันนี้เป็นส้มตำ
ต่างจากส้มตำปกส้มตำปกติ
ส้มตำโคราชนี่กรรมวิธีในการตำส้มตำโคราชจะเป็นยังไง เราจะต้องไปติดตามกัน
เดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้โอมันมันกิน
สับสับมะละสับมะละกอโดย
มันกินหวานกว่าเก่าแล้ว
เนี่ยสับมะละกอโดยอ่าอะไรนะฝีมือ
มืออาชีพ
อยู่บ้านไหนนะ
แม่ค้าตับแม่ค้าส้มตำเก่าค่ะ
แล้วนี่นะคะ เรากำลังจะไปตำส้มตำ
โอ้ยพี่แคนหนูไม่ต้องช่วยแล้ว
ส้มตำโคราช
ไม่มีคนมาอีกแล้วเหรอ
เครื่องนะคะก็จะมีมะละกอ มะนาวมะเขือเทศ ถั่วฝักยาว
ด้วยทุกวันตอนนี้วุ่นวายกับกูจะตาย
แครอท นี่นะคะ อันนี้คือวิธีการทำนะคะ
ใส่ถั่วใส่ถั่วตัด
ใส่ถั่วตัดนะคะ นี่คือสูตรมาแต่เป็น
Electric one.
สูตรจากโคราชนะคะตำเข้าไปเลยค่ะตำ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 
เผ็ดไหมเนาะเนี่ย
ดูท่านะคะ ดูท่าท่าตำนะคะ
มันไม่สะดวกว่ะ ใส่พริกสองอย่างพริกแห้งกับพริกสด
ใส่พริกสองอย่างพริกแห้งพริกสด อ่าตำเข้าไปค่ะ
Yeah, yeah,
ตำให้ก่อนแล้วค่อยค่อยตำอีก
ถ้า
กระเทียมใส่ไหมคะกระเทียม
yeah.
ใส่จ้ะ
ถ้าตำส้มตำไม่สวยเลยอะ
อุตส่าห์คุย
พี่ต้องอ่านนิดนึง
ฮะ เอาเอาเอา
อะตำตำตำค่ะฮะ super queen star
อยู่ในมัน
มีดกู
salad
ระวังตัดมือตัวเก่าเอ้ยตัวเองเด้อ
อันนี้เป็นวันเกิดนะคะ นี่ก็คือเจ้าของวันเกิดตำเองกับมือค่ะ
ตำเองจ้ะยี่สิบห้าปี
อายุอายุอานามอย่าไปนับอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุสามสิบห้า
สามสิบห้าเป็นเพียงตัวเลข
โกยโก
ตำปะปายาป๊อกป๊อกมีนาก็คำ
กูผิดเองที่กูยืนนั่งตำตรงนี้ใช่ไหม
มีนาชอบคำอย่างเดียว
นะคำคำ
Maybe you don't know how to do this thing.
นี่นะคะ แล้วฝั่งนั้นก็กำลังวุ่นวายกับการ
โอ้ยก็ไม่ได้ดูนานแล้วไง
บาร์บีคิวนะคะ วุ่นวายกับการย่างไก่ แล้วทางนั้นก็กำลังวุ่นวายกับการหาของกินนะ <laughs> หยิบตลอดนะคะ คนนั้นน่ะไก่เนี่ย
อ๋อชื่อ ชื่อชื่อ
กี่อันแล้วคะเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อ ชื่อเล่นชื่อปอบ
ย่างได้ยังอะโอ
ตั้งตั้งแต่มานี่กี่อันแล้วคะ
ชื่อเล่นชื่อปอบ ปอบหยิบ
กบหยิบนะคะ
ดีนะ
น้ำตาลเหรอ น้ำตาล
ไม่รู้
น้ำตาลเหรอ อุ๊ย
Sugar?
อันนี้สูตรลับเลยนะคะเพื่อนๆ
MSG?
ผงนัว
แต่ว่าผมร่วง
ผงนัว ผงนัวค่ะ
ผมถ้าเพื่อนๆร่วงก็
ถ้าไม่มีอันนี้ไม่อร่อยนะ
ฮะ
อันอันนี้แหละสำคัญ
สำคัญนะคะ
อันนี้คือ secret
เออ
อันนี้น้ำตาลปี๊บจากไทยไหมคะ
recipe
อันนี้
ใช่จ้ะ
โหสอบติดมากเลยอะ
น้ำตาลปี๊บ จากไทยเลยนะคะ
เออเออ
จี้เข้าไปติดมากเลยค่ะ
แต่ว่าคนคนนั้นเดี๋ยวคืออะไรคะคนนั้นอะ
ดูคนนั้น
ไหน
คนนั้นไม่หยุดเลยนะคะ
กินอย่างเดียว
ชื่อเล่นชื่อ
ปอบหยิบ
ชื่อเล่นชื่อปอบปอบหยิบ
ฮะ
คนนี้กินอย่างเดียวค่ะ
แผนกกิน
พอใจไง
ออกกินก่อน
ดีนะวันนี้.
สปอนเซอร์เขา
Yeah.
อุ้ยควันอะไรคะเนี่ย
That's the fan.
เหมือนหิมะตกเลยค่ะ
เลิฟทุกคนที่คำ now
ควันก็มานะคะ
Just a second.
อ้าว
I'm not ready.
โอเค
He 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 just done his homework at the moment.
Just something very important.
Yeah.
หิมะตกค่ะหิมะตก
อืม
หิมะแบบมีกลิ่นเนาะ
หิมะกลิ่นแรงนิดนึงนะ
อืม
เห็นบ้านบ้านนี้ไม่ได้เป็นสีขาว
สีเทา
หิมะสีเทา
หิมะก็ตกลงมาอะค่ะ
ดาว
คุณจิ๊บ
ฮะ
ดื่มเลยไหมดื่มไป
อะเราเปิดขวด
เราได้ไง
เปิดขวดอะไปเปิดขวด
กันเลยไหมพี่โอเอา rosé เปล่า
เอาวันนี้นะคะ เราก็จะดื่ม
จะกิน red หรือจะกิน rosé คะ
เราจะดื่มโรเซ
อืม่ได้หมดนะคะ
ควบคู่ไปกับส้มตำโคราชของคุณป้าแทนนะคะ
โอเค เปิดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมา
ใครกิน rosé มากจะได้เทเลย
โรเซ่จ้า
If they've lost, I've got some
rosé ป่ะคะหนึ่ง สองสามสี่ป้าแทน rosé หรือเอา
stuff here, new one.
red wine
You, it's
อันนี้
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาเลยเหรอ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการจัดงานวันเกิดในสวนหลังบ้านที
Oh yeah, things,
่ ลอนดอนนะคะ อาหารไทยเพียบค่ะ บอกไว้เลยว่าไม่ไม่เหมือนกับอยู่ลอนดอนเลยทีเดียวนะคะ
ที่ไปอยู่บ้านเรา
มือเลอะใช่ไหมพี่มีนา
เหมือนกับจะหาซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบได้ทุกที่
งั้นวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนจ้ะ
เดี๋ยวตามไปขอบคุณมากจ้ะ
เมื่อวานไปไชน่าทาวน์มา
เอาไปไชน่าทาวน์
เออ ได้ทุกอย่าง
เมื่อวานหนูไปร้านเอ
หนาวเหรอพี่หอ
พี่หนาวเหรอคะ ต้องดื่มแล้วค่ะ
Well, I'll get out of the way, that's what I mean.
You go I go
Yeah.
ว่าว่ามันไอ้นี่เกิน
Yes. มันแคบไปเหรอ
อุ๊ย นี่นะคะ เราก็จะดื่มโรเซ่สวยๆ
มาสวยๆตรงนี้เลย
มาชวนค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอพี่ขวัญด้วยนะคะ พี่ขวัญอยู่เพจอะไรนะ มา
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าสามีพี่ขวัญไม่ค่อย
ขวางพักอ่ะ
เป็นเออมีเพจด้วยนะ มีเพจ
ป้าของ
ชื่อเพจอะไรนะ
อ่าพี่ขอาร์เซนอลค่ะ
ข ตามพี่ขวัญได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่ะ
ของเราเชลซีค่ะ
ไปเจอ
โอ้
แข่งกันละแข่งกันละ
ปืนใหญ่ค่ะปืนใหญ่ไม่ไม่รู้อะไรปืนใหญ่ค่ะชอบ
อะไร อุ๊ยปืนใหญ่ก็ชอบหมด
นี่นี่ นี่หันไปทางนู้นอันนั้นเวสต์แฮม
ลุกตลอดเลยนะ
อันนี้อะไรนะ
ลุกตลอดเลยนะ
เวสต์แฮม
อันนี้อะไรนะเว้ย
ตามปืนเล็ก
เวสต์แฮม
อันนี้อะไรนะเว้ย
ตามปืนเล็กหอบไปก่อน
อันนี้ปืนเล็กเหรอ
อ๋อไม่มาดามปืนเล็กจะไปเอาไก่อีกอันหนึ่ง
ขอปืนเล็ก ขอปืนเล็กเอาไก่กัน
อ่าอ่านี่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 
วุ่นว่ะ
โอ
ช่วย subscribe เยอะๆนะคะยูทูบเบอ้ร์จะได้เอาไปเอา
อ่าดามยูทราย
อร่อยมากอะ
แย่แย่คำสุดท้ายเหรอ
กันดีกว่า
กินกันดีกว่า
แพ้อาหาร
คำเดียว
Papaya,
งั้นเรามูฟอันนี้ออกไหม
เอาเลยจ้า
โอ้
papaya salad.
โอเค
ที่จริงมีปูด้วยนะ ลืมปูเนี่ย
เอามีปูด้วยเหรอ
โอเค
เออมีไม่เป็นไรไม่เป็น
อะเอาวางวางวาง
ย่างหมูย่างแบบสไตล์ไทยแลนด์นะคะ แต่ว่าย่างโดย
ฝรั่ง
ฝรั่งนะ
Made from Australia
Made from Australia เหรอ
Yeah.
Yeah.
อันนี้คือหมูย่างหมักสไตล์ไทยแต่ว่า ย่างโดย ตึงตึงตึง
ไม่ที่เนี่ยตรงกลางเนี้ยที่มันอร่อยอะ
ว้าวถ่ายทำไมเท้าเนี่ยถ่ายทำไม
นั่ง
อะไรรู้ไหม
กรอบเนี่ย
We very lucky have the ฝรั่งย่างหมูให้
อุ้ยฝรั่งย่างหมูนะจ๊ะ
เด็ดว่ะฝรั่งย่าง
Yeah, okay.
แต่ว่าหมักแบบไทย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  my phone my phone
เรียนระวังมือถือ
จริงมือถือฝรั่งก็ try ก่อนเลยนะจ๊ะ
Right.
So good
โอ้
รู้งานอะเนี่ย
รู้งานมาก
He is the good husband.
ว้าว
Thank you very much.
ยกเนี่ย
Yes
วันนี้มางานอะไรล่ะเราอะ
เจ้าของงานไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวก่อนเจ้าของงานอยู่ไหน
คนมา enjoy มาก
ลุงต้องไปลุงต้องไปชาร์จก่อนไม่ลุงต้องเดินไปซื้อของใหม่เลยหลังในมันไม่มีชาร์จเลยอันนี้
เผ็ดอะเผ็ดอะเผ็ด
อร่อยมากเลยนะคะหมูนี่ต้องกินแบบนี้อุ้ยต้องกินกับผักด้วย นี่นี่นี่จะทำให้ดู
เตรียมหน่อย
นี่นะคะ
ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
นี่นะคะ มีผักอ่าผักจิ้มจิ้มแจมแจม
นี่ค่ะ
จากจากมาดามจากมาดามปืนใหญ่จะ
มาดามปืนใหญ่เป็นอะไรคะ
อะไรนะ
เอาหมูใส่นิด
สวีเดนอะไรนะ
นะคะ หมู
อะไรนะ
มากเลยอะ
ขนมจีนนิดนึง
ขนมจีนกับน้ำยา
อุ้ยอุ้ย
น้ำยาอร่อย
อร่อยมาก
โอ้โห อันนี้นะคะคือวิธีการทาน
หมูย่าง
หมูย่างนะคะ คือเกาหลีก็เกาหลีเถิดแต่เจอหมูย่างไทยพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แซ่บเหลือเกินเนี่ย
นะคะผงนัวเต็มเต็
ผงนัว อุ้ยตัดละอุ้ย
นะคะ แล้วก็ยัดเข้าไปเลยค่ะ
โอ้โห
สวีสวีเดนอะไรนะมาดามอะไรสวีเดนจะมาสู้เหรอมาดาม
มาดามปืนใหญ่นะคะ คืนนี้มาดามปืนใหญ่จะไปจัดหอย
หน้าไม่ได้
แล้ว อันนี้คือแกงตีนไก่
น้ำยา
น้ำยาตีนไก่นะคะ
ที่จริงมันเป็นป่าแต่ใส่กะทิไปน้อย
ใส่กะทิน้อยหนึ่งค่ะ
You try.
In some kind of stew.
เนี่ยติด
ไอหมูเนี่ยเพราะว่าเราไปเลือกคอ
โอ้โห ไก่นะคะไก่
ไม่ เมื่อวานเนี่ย ไปซื้อเนี่ย ที่ที่ชนะทาวน์แล้วบอกเขาว่าลืมไปว่า เนี่ยเขาเรียก neck
Shoulder เขา
neck
ไก่ย่าง
shoulder
แต่ neck neck
โดยฝรั่งอีกแล้วนะคะพี่น้อง
แปลว่าไม่พูดอย่างนั้น
เอาแต่ละคน อะ จิ๊บเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกินหมูย่างเกาหลี อร่อยมากค่ะ
เอาไหนอาหารล่ะ
เอออร่อยอร่อยไม่อร่อยก็รู้นี่เนี่ยอืม
กินปนกันมากอร่อยทุกอย่างเลยอืม
อร่อยไหม
yeah
แซ่บสุดๆแซ่บ
แซ่บสุดยอด
อุ้ยมีนากินแบบนี้อร่อยมากจริงๆนะเนี่ย
สุดๆมาเอาไหนพี่มิกเอา
แต่มีเหมือนไอเนี่ยหมูย่างเกาหลี
มา
นี่มัน
อะ
ต่อดิ
ฉลาดนะ มันไม่ยอมพูดอะไรเลย
อันนี้โชว์ไม่พูดเลย
โอ้โห
อื
แซ่บสุดๆไปเลย
ม
อืม
อืม
มาดามมาดาม
มาดามกิน มาดามกิน
มันยังกินเผ็ดไม่
สามชั้น
มาดามกินไขมัน
มาดามมาดามกินเผ็ดไม่ได้ ก็เลยต้องกินสามชั้นแทน
อืม
แล้วนะคะจะมีอ่าผัดหมี่โคราชด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำผัดหมี่โคราช
อร่อยมาก
ต้นฉบับต้นตำรับเลยค่ะ
อร่อยมากผัดหมี่โคราช
อร่อย อันนี้คือตำโอ๊ต
ใส่ปลาแห้ง ใส่ปลาฉลาดอืม
อุ้ย มีปลาแห้ง แล้วก็มีปลาฉลาด ปลาชื่อปลาฉลาดเหรอคะป้า
ชื่อปลาฉลาด
เป็นปลาฉลาดนะคะ
แทบจะเป็นสัญลักษณ์ของโคราชเลยปลาฉลาด
อ๋อปลาฉลาดเป็นสัญ
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปลาสลาดนะคะ เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง ซึ่งเนื้อของมันจะคล้ายๆกับปลากายค่ะ และก็มีรสชาติที่อร่อยอร่อยมากนะคะ ส่วนมากจะใช้ในการทำห่อหมก หรือเอามาทำเป็นลูกชิ้นได้ค่ะ
เป็นปลาฉลาดนะคะ
แทบจะเป็นสัญลักษณ์ของโคราชเลยปลาฉลาด
อ๋อปลาฉลาดเป็นสัญลักษณ์ของเมือง
แทบจะแทบจะเพราะว่าส่วนมากคนโคราชเขาจะกิน
แทบจะ เขาเรียกเมืองโคราชไหมคะ
เออเหมือนโคราช
อ่าเป็นเมืองโคราชโอเค
จังหวัดนครราชสีมา
นักอ่านี่นะคะ
อืม
นี่คือการตำ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลา
อืม เดี๋ยวไอ้นี่อยู่ไหนวะ
ถั่วงอกนะคะ แล้วก็จะเป็น
ถังขยะอยู่ไหนอะคะ
อันนี้เป็นเส้นมันคือต้องเป็นเส้นโคราชเลยไหมคะป้า
เนี่ยเนี่ย เออเส้นโคราชใช่เอามาจากโคราชเลย
เป็น อันนี้เป็นเส้นโคราชบินตรงมาจากโคราชเลยนะคะ
มีความเหนียวหนึบไม่เหมือนใครต้องโคราชเท่านั้น
อ่ามีความเหนียว
ใช
นะคะ
่ใช่
โคราชเท่านั้น
เราจะได้เป็น Make in โคราชที่แท้จริง
เย่
เนี่ยเนี่ยมาอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวให้ดู
ค่ะ
เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย
โอ้
เอามาอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนั้นเลยนะคือคุณป้าก็หอบมาจากเอ่อขึ้นเอาพามาขึ้นเครื่องด้วยนะคะ
ใช่ ขึ้นเครื่องมาเออ
อ่าแล้วก็มีหอมด้วยหอม
ใส่หอมหน่อยมันจะเอ่อหอมอร่อย แต่เดี๋ยวเราตำเอาเราไม่ต้องเห็น
ค่ะ
โอ้ยมีดเล็กไปไหนเนี่ย
แล้วหลักต่อจากนั้นก็จะเป็นการเตรียมกระทะนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วเราก็เริ่มผัดเลย
ไอ้ปลาแห้ง
เอาปลาแห้งที่เมื่อกี้เราตำนะคะ
ใช่ เอาเอาไปคั่วคั่วหน่อยมันจะได้มันหอม
ที่จริงมันก็หอมอยู่แล้วล่ะ
เพื่อความนี่เรา
ให้มันยิ่งหอมนะ ถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นเนี่ยโอ้โหกลิ่นตอนนี้หอมมาก
ใช่ อืมทั้งกระเทียมทั้งหอมแล้วก็ปลาแห้ง
ทั้งกระเทียมหอมปลาแห้ง
แล้วก็ใส่น้ำลงไป
โอ้โหใส่
ประมาณนี้
นี่คือวิธีการนะคะ ว่าเราไม่ต้องต้มเส้นก่อนนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเส้นมันจะ
ใช่เดี๋ยวเส้นมันจะเละ
เส้นจะเละนะคะ เราค่อยมาต้มกันในนี้เลย
แล้วแต่แต่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะแต่เราใส่
ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการของของป้าแทนนะคะ
อ่า แล้วก็เหยาะฝาเขียวนิดนึง
ฝาเขียว
นี่
นี่นิดนึงนะคะ
แล้วก็ซีอิ๊วซีอิ๊วหน่อยนึง
แล้วอันนี้ก็คือน้ำมัน
นะ ไม่ใช่อกอันนี้ไอ้นั่นซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วเป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะใช่
อันนี้หวานเหรอ แต่เอาดำต้องใช้ดำ
อ่า อันนี้เป็นซีอิ๊วดำ
ปลาเป็นห่วงใหญ่
แล้วก็ซีอิ๊วดำ
โอเคแค่นี้พอ
ค่ะ
เดี๋ยวนิดนึง
อันนี้คือน้ำส้มนะคะ
ใช่
น้ำส้มนะ
ส้มแล้วก็น้ำตาล
อ่าได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นเส้นค่ะ เส้นจากโคราชเลยนะคะ อันนี้ต้องหมักน้ำไว้ก่อนนะคะ
ไม่ไม่ไม่ล้าง
ล้างน้ำ
เออ นิดนึงคือว่านั่นต้องรีบเอาขึ้นเลยนะ
นิดนึง
เพราะว่าเส้นโคราชไม่เหมือนที่อื่น
นี่นะคะ เราก็ใส่
แต่สุดท้าย
ตีนปลา
แล้วก็ปิดไฟ
เราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ลงจานได้เลยนะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปตั้งกล้องตรงนี้ก่อนโอ้โห
โอเค ได้ ควันขโมงสงเฉงไปเอาใครจะกินก็มา
นี่นะโอเค
เลยเอาไปแอบข้างในก่อนไหมป้า
อะลูกชิ้นทอดก็มาจ้า
โอ้โห ดูสิน่ากินขนาดไหน
ไหนดูหน้าหน้าคนทอดดิหน้าคนทอด โอ้โห สวยมาก
แม่วันนี้เป็นวันนี้เป็นแม่ค้าลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะสดใหม่อร่อยเด้ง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 ดึงเด้งดึงนะจ๊ะ
ลูกชิ้นปลา เฮ้ยหอมจริง
โอ้หอมมากอ่ะ
เฮ้ยลูกชิ้นปลา
นี่คาดว่ากินเข้าไปแล้วแบบว่าลอยได้แล้วเด้งดึงมากสุดๆเออนี่คือแบบเหมือนหน้าโรงเรียนถูกต้อง
เฮ้ย อันนี้คือหน้าโรงเรียนเลยนะ หน้าโรงเรียนเลิกเลิกเรียน เลิกโรงเรียนแล้วก็คือไปซื้อลูกชิ้นปลานี่นะจ๊ะ
เลิกเลิกเลิก
ใครว่าอยู่ลอนดอนไม่ได้กินอาหารไทย
ไม่มี
นี่คืออาหารไทยแบบอร่อยอร่อยล้วน
โอ้เนี่ยดูสิเด้งเด้งดึงเด้งดึง ลูกชิ้นระเบิดปลาระเบิด
ๆโอ้โหนี่คือกลิ่น เอาจริง ๆคือ
กลิ่นก็คือใช่เลย
กลิ่นคือใช่จริง
ถูกต้อง
ๆเออจริง ๆ เฮ้ยใช่จริง ๆ นี่คือใช่เลยนะ
หอมมากอ่ะดูดิ
เออเออ
นี่นี่ขนาดต้องบังคับให้กินกันเลยนะเนี่ย
โอ้ยลูกชิ้นปลาระเบิดเลยนะ
ของกินเยอะมากวันนี้
อันนี้จริง ๆ น้ำจิ้มมะขาม
ใช่
ยังไม่ได้ทำเลยน้ำจิ้ม
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
นี่ดีนะมันปรับได้หมดเลย
ไม่ได้นี่มือ มือจ้ะ
ปรับได้มากกว่านี้อีกนะเอาป่ะพี่
ตับได้
ความความโค้ง
โอ้ หมู
ว้าว
ไม่เป็นไร นี่
อันนี้
ไม่เดี๋ยวก็ไปใส่
เฟียส เฟียสไปใส่ถุงไว้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อร่อยไม่ได้แล้ว
เออเอออร่อยอร่อย
ป้าแจก
ไก่
ได้ทุกคน
อ่าตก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 
นี่จ๋า
เห็นเห็นไหม
โอ้ยเพื่อนๆดูนะคะ นี่คือแบบ
พี่ถึงไปไหนพี่ไม่อยาก
เดี๋ยวหาช้อนกลางนิดนึงในการโชว์
มาร
ชอบชวน
มารผจญ
ใช่
นี่นะ คือหมูแบบว่าหมักแบบไทยสไตล์
ก็แบบไปชิวๆอะไรเงี้ยสบายกลับบ้าน
อืมไม่ต้องรีบ
หอม
หุยหอมมากแล้วไก่คือแบบอร่อยมากเพื่อนๆ นี่ นี่คือหมู
โอ้ยควันฉุย
ควันฉุยไหมควันฉุย
เออ แล้วก็นิ่ม
โอ้โหแบบคือมันอร่อยมากอะ
ละลายในปากอ่ะ
คือแบบ
ใช่อร่อยมาก
แบบหมักแบบหมักแบบ
ค้างคืน
ไทยอะ
อร่อย
หมักแบบไทยสไตล์แล้วคือแบบอันนี้คือเหมือนไก่ย่างที่แบบข้างทางบ้านเราแบบแบบนั้นเลยอะเป๊ะๆอะไก่ย่างข้าวเหนียวอะ
กินกันแบบไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ
เออ คือแบบไก่ย่างบ้านเราอะ
ปล่อยเลยหนึ่งวัน
ข้าวเหนียวไก่ย่างคือบ้านเราเลยอะ
ไอ้ที่จับนี่แบบ
ต้องถ่ายหน้าพี่มีนาด้วย
ถึง
Delicious.
คนปิ้งคนปิ้งต้องต้องถ่ายคนปิ้งหน่อย
very delicious
Burnt.
chicken
อืม
grilled chicken Thai style
ถ่ายถ่ายหน้าคนปิ้งด้วย
คนปิ้งคนปิ้ง
Thank
ปิ้งหลัง
thank you
A special chef
special chef
Say hello
Hello.
Hello
Lovely.
YouTube channel
Hello to my YouTube channel.
no no
No no YouTube channel
my
I mean,
Fiat Fiat
Fiat, Fiat's
Fiat yeah
YouTube channel.
Ah, you hold it
It's lovely to see all you ladies as well.
from- from you.
It's lovely to see all you young, young lady, beautiful ladies.
From you, chic- beautiful lady
Beautiful ladies.
See?
We always
Yeah, Thai style grilled chicken and pork
Yes. Yes.
very nice very nice
Grill grill by British
British
Grilled by the Falang British.
Yes
grilled by
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
Adam and Gregory.
Yeah, Adam
Gregory
Adam and Gregory
เลย อร่อยจริง ๆ เลย Can you say
อุ๊ยอันนี้คือลูก
นี่เหรอขอบคุณมากๆพี่แทน
ชิ้น
เอ้ยพี่นา
ระเบิดเหมือนบ้านเราเลยอะ
ปลาระเบิดปลาระเบิด
ปลาระเบิดแล้วก็สามารถสั่งได้ที่นี่ด้วย ซื้อจากที่นี่ไม่ได้เอามาจากที่ไทยนะคะ สั่งได้ที่นี่เลยนะ อันเนี้ยลูกชิ้น
อร่อยมาก
อร่อยคือแบบ
ชิมจากร้านเฟสเฟสลองชิมหน่อย
เฟียสชิมเลยลูก
อุ๊ย
Nice and warm.
อันนี้คือน้ำจิ้มแบบกินแบบ
อ่ะ
อันนี้ด้วย
โอ้
อันนี้แบบ
น่ากินมากเลยอ่ะ
โอ๊ย
ยัมมี่สุดๆเลยอันนี้ไม่ไหวแล้ว อร่อยจริงๆลอง
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday you
Again
You can change it if you want.
Right โอเค
เย้ขอบคุณมากนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะ
Happy birthday
Thank you
Thank you.
เอาละค่ะเพื่อนๆ งานเลี้ยงทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะ แล้ววันนี้เฟซจะขอลาไปด้วยการไหว้แบบสวยๆค่ะ ดูสิคะฝรั่งก็ยังสามารถไหว้อย่างสวยงามได้เช่นเดียวกันนะคะ และยังไงวันนี้หวังว่าเพื่อนๆ จะได้เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ หรือว่าจะได้ทริปจากการทำเส้นผัดหมี่โคราชหรือส้มตำโคราชนะคะ แล้วยังไงมาพบกับเฟซใหม่นะคะ มาติดตามกันว่าจะพาไปเที่ยวไปชิมหรือไปที่ไหน แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากค่ะ